ตอนนี้ชุดที่เราจะได้แชมป์ไปแล้วทั้ง3อันเลยนะครับจะมีชุดพี่ฮอตดอกอันแรกนะฮะแล้วก็สตาร์แพทินัมมาที่2นะครับแล้วก็หนูดอกนะฮะ3อันนี้เราจะไม่ใส่อีกแล้วนะเก็บไปเลย
มานี่ มา ไหนๆก็จะมา ไหนๆก็จะมาแนวไดโนเสาร์แล้วเก็บแม่งให้หมดเลยไดโนเสาร์เนี่ย
เฮ้ยมากระตากกระตากมาแล้วจ้าเนี่ยพี่เป็นไก่ เดี๋ยวเอาไก่เข้าไปสักรอบหนึ่ง <laughs> ปิดท้ายไลฟ์ เดี๋ยวนะนี่เฮ้ยโอ้โหแล้ว
นี่
skin ข้างในก็ chicken แม่ สีไก่นี่สีอะไรด้วยเนี่ยสีเหลืองแล้วกัน
นี่
มา
ไซเซราทอปสีม่วงเนี่ย
นี่
กินไก่ไม่ตาเหมือนแบบจะถลนออกจากเบ้าอยู่แล้วอะ คือแบบตาพวมไม่ไหวแล้ว
<laughs> มาแล้วครับกระตากกระตาก <laughs>
เฮ้ย
มาว่าเดี๋ยวทิ้งทวนอีกสักตาหนึ่งมาโอ้โห
นี่
น้องฟิวก็เป็นสายไดโนเสาร์นะเรามาเป็นไก่
ไวลิกิกเออ
มาแล้วกระตากกระตากกระตาก
นี่
Chicken Run Chicken Run โอ้ยโอ้โหมาถึงไก่กูเจอสอยเลย บินแล้วไก่บินบินบิน โอ้ยโอ้ยโอ้โหบินโอ้โหโอ้โหบินไปบินมาโอ้ไม่รู้เหนือหรือใต้เลยนะทิศเทิร์นที่ไปหมด เอาละครับมา แล้วไก่
โอ้
ไก่โชว์กระโดดโอ้โหไก่นิ่งๆเลยไก่บอกนี่ อ้าวเฮ้ยไก่ <laughs> เจอไทรเซราทอปดึงอยู่แล้ว
นี่เราต้องยืนฝั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไก่โอ้โหไก่ทรงตัวดีว่ะไก่แม่โดนตีที่ตายทั้งถนนดูนะไก่จะบินแล้วไก่บินโอ้ไม่โดนก็แม่ไก่รอดมาแล้วไก่
ซ้ายเนี่ย เออ
ไปแล้วน้อง โอ้โหแล้วเส้นทางเปิดให้ไก่แล้ว
เฮ้ย
นี่โอ้โหไก่ย่างมาแล้ว
ดึงหาป้า
โอ
เออ้
เรียบร้อยครับไก่แล้วหันกลับมาแล้วขันก่อนสักทีหนึ่ง ไอ้ปล่อยจะขัน เอากดผิด ขันก็ขัน ปัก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 เรียบร้อย
อ้าว เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะจิงเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเล่นเลย
เฮ้ยอันนี้มันไม่เคยเห็นวะ
เอออันนี้ไม่เคยเล่นเลย
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นนะเนี่ยโอ้นี่เป็นด่านใหม่ที่เพิ่งเติมมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้ไม่เคยเล่นเลย
เฮ้ย
เอ้ยใช่ใช่อันนี้ไม่เคยเล่นเลย
ด่านใหม่มาแล้วนะครับโอ้โหนี่จริงนะด่านใหม่นะครับเนี่ยไม่เคยเล่นเลยนะครับ
นี่ไม่เคยเล่นเลย
คืออะไรอะ ด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยนะฮะเฮ้ยยังไงครับ
คือ คือเราจะเป็นอะไรอ่ะเราจะต้องทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีด่านใหม่วะแล้วเราต้องทำอะไรลืมอ่านเมื่อกี้ Don't get jinx
วิ่งไล่แปะเหรอ
น่าจะเป็นวิ่งไล่ <coughs> วิ่งไล่จับป่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีคน
วิ่งไล่จับแน่เลยใช่ใช่
อ๋อมีคนที่เป็นอยู่เนี่ยอ๋ออย่าโดนแปะอ้าวโถ
อ๋ออย่าโดนแปะ
วิ่งไล่แปะแบบนี้ก็ถนัดสิจ้า
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่ายแล้ว พ่ายแล้ว
โอ้มีด่านใหม่เติมเข้ามาแล้วนะครับมา ว้ายข้างบนนี่มีคนโอ้โห โอ้นี่มีคนติดโควิด <laughs> อย่าครับต้องอย่าติดโควิด
ติดโควิดไปเลยติดโควิดไป
ต้องอย่าติดโควิดครับ โอ้แล้วเราเป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดโควิดแล้วโอ้ยเอาละแพร่เชื้อทีนี้มานี่น้องตายด้วยกันกับพี่ตายด้วยกันกับพี่น้อง
ติด
โอ้นี่สีเดียวกันนะ
ติดติดโควิด
มาใครยังไม่ติดใครยังไม่ติดนี่นะติดกันหมดติดกันเรียบร้อยเรียบร้อย
ติดโควิด
โอ
ติด้โควิดไปไซหมดติดโควิดไปไซหมดนี่
ย มา
สีฟ้า
อันนี้ไงเรียบร้อยติดโควิดอีกคน
เฮ้ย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  ติดโควิดไปติดโควิด
ติดกันหมด นี่ตัวนี้ไม่ติดติดกันหมดติดโอ้ยผู้แพร่เชื้อได้เร็วมากโอ้โหเรียบร้อยครับ
เอ อ เฮ้ยสีฟ้าเหลืออีกสองคนพี่
ได้แล้วเรียบร้อยโอ้โห
เอ อ แตกไปไอ้กรวก
เจอแพร่เชื้อเข้าไปโอ้นี่ด่านใหม่นะจริงสิไม่เคยเล่นนะ
อุ้ยหนุกว่ะหนุกว่ะวิ่งไล่แปะหนุก
อันนี้ฮานี่ฮาครับ
โอ้โห
โอ้โหไปเยอะเลย
คนออกอย่างเร็ว คนออกอย่างเร็วเลย อันนี้อาจจะได้ไอ tail tag ก็ได้นะพี่จับหางเพราะว่ามันมี55พอดีหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะมีโอกาส โอ้ยไม่ใช่ว่ะบล็อกปาร์ตี้
โอ้บล็อกปาร์ตี้ก่อน
พี่ เกมนี้เราเซียนยกเว้นเราล้มแล้วเราก็แตกไปเลย
<laughs> ใช่ต้องอย่าล้มต้องอย่าขาเปรี้ยครับ
ห้ามล้มเลย
ตานี้ต้องอย่าขาเปรี้ย
คือล้มปุ๊บแบบโอ้โหชิบหายแน่ๆ เฮ้ยพี่ดอกอยู่ตรงกลางเลยว่ะเอาไม่ใช่ เออ
เฮ้ย นี่แพร่เชื้อก่อนแพร่เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ขอจับเฮ้ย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 ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย
ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอจับ
เฮ้ยขอจับหน่อย ขอจับ ขอจับ เฮ้ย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 จะตก
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้นินจามันวิ่งแล้วหัวเทเมื่อกี้
ขอจับหน่อย
ยาวๆยาวๆ
เอามีคนกระโดดลงไปเลย คือบล็อกยังไม่มาไม่กระโดดลงไปข้างหน้า
เบื่อโลกเบื่อโลก เบื่อโลก
อะไรนี่ แบบไม่สนใจโลกสุดๆอะ เอาไปอีกคนละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 อุ้ยโอ้โหเกือบไม่ทัน
นี่ Ultra Instinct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  นี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาทำไมมันไม่กระโดดโอ้โหเมื่อกี้ ตะกี้มันไม่กระโดดว่าอยู่โดนชนแล้วมันหนีบตีน
<laughs>
โดนหนีบตีนล่วงไปเลยนะโอ้โห
โดนบีบ
ตายแล้วกลับบ้านไปแล้วโอ้โหต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของฟิลแล้วเนี่ยตอนนี้
11 คนว่ะ11 คน อาจจะเป็นไอลวกล่วงลงไปก็ได้พี่ไม่ลวกล่วงก็เป็นไอหมุนหมุนอะ ไอใบพัดอะ
โอ้ย
โอ้ยใบพัดว่ะ เราด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นไดโนเสาร์
ไปครับกล้องจับที่น้องฟิลครับ
ดัน
แหมช่วยผลักเสาอยู่เฮ้ยมันไล่ตามมาแล้วฟิลระวังโอ้นี่มันเดินไล่ผลักด้วยเหรอ
เอ้ยไก่อยู่คนเดียว เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันไล่มาเรื่อย
เอ้ย อ้าว อ้าว
โดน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 เอ้ยรอดรอดรีบโดนก่อนรีบโดนก่อนเดี๋ยวมันเท่ากัน ต้องระวังจังหวะที่มันมาคู่อ่ะต้องมองแต่ไกลๆอ้าวพื้นอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยังอยู่โอ้ยเมื่อกี้นี่ไปหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย
Ultra Instinct
เดี๋ยวต้องรีบเข้าก่อนระวัง
Ultra Instinct
โอ้ยได้ อันนี้มาคู่แล้วระวังนั่นแหละ
เออ Ultra Instinct นี่ นี่
โอ้ยหมุนโชว์รอบนึงด้วย โอ้ยเหลือ3คนแล้วฟิว ไอ้4คน4คนอันนี้ระวังระวัง
Ultra Instinct
เหลือ3แล้วฟิวเหลือ3แล้ว อันนี้ระวังระวังระวัง
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อะไรวะ
โอ้นกคูกได้นะแห้ม
โอ
โอ้โหมันหนีบผู้มาครับ
เมื่อกี้ไปยืนข้างหลังนี่หว่า
โอ้โหเป็นยังไงนะครับนั่นแหละคือความมันของ Fall Guys นะสรุปวันนี้นะครับโอ้โหตัวเราเองเนี่ยนะพี่ก๊อกกี้จัดไป3มงแล้วนะที่เก็บมาทั้งหมดเนี่ยแล้ววันนี้น้องฟิวครับกับมงแรกของน้องฟิวในฐานะไดโนเสาร์นะ T-Rex ของเราแหมเจ๋งจริงๆนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าปรากฏตัวมาล่ามงกันต่อนะแต่สำหรับ part นี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมอย่าลืม follow channel ของเรานะใน Facebook นะครับ KOK59 ครับแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe นะครับใน Channel YouTube KOK นะฮะในนั้นจะมีวิดีโอมันๆเต็มไปหมดเลยของเกมที่เราไลฟ์กันให้ดูนะครับและในนี้ก็จะมีวิดีโอจาก video list ของเกมมันมากมาข้างในนะครับกด follow กันได้กด subscribe กันได้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายกันน้องฟิลครับผม
บ๊ายบาย